สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการปักชำกิ่งมะนาวนะครับ เพื่อนำไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ เป็นมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันนะครับว่าทำยังไงกันนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ ว่าการเลือกต้นพันธุ์นะครับ กิ่งพันธุ์ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าต้นพันธุ์เราที่จะเลือกต้องเป็นต้นยังไงนะครับ อันนี้ก็ลูกดกนะครับ ลูกใหญ่นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ มีความสวยงามนะครับ ลูกดกนะครับ อ่าเดี๋ยวแต่ผมจะไปเลือกเอาต้นที่มีความสวยงามแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะครับอ่าเหมือนต้นนี้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ อ่าต้นที่ผมจะเอาทำพันธุ์นะครับ วันนี้นะครับ ก็คือต้นนี้นะครับ นี่ไม่มีโรคนะครับ ลูกดกนะครับ แล้วก็ผลใหญ่นะครับ นี่นะครับ ผลใหญ่นะครับ ให้ดูนะครับ มีความสวยงาม ใบก็เขียวไม่มีโรคแคนเกอร์นะครับ ผมให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกเอาต้นนี้นะครับ การเลือกกิ่งนะครับ การเลือกกิ่ง ดูนะครับ ลูกเขานะครับ นี่นะครับ การเลือกกิ่งนะครับ ก็คือให้เอากิ่งที่มีความเขียว และก็ไม่มียอดอ่อนนะครับ นี่เหมือนตัวนี้นะครับ นี่ตัดเอาไปได้นะครับ อ่า ผมก็จะตัดนะครับ โอเคนะครับขออนุญาตตัดก็ตัดเอาประมาณ อ่าคืบกว่าๆนะครับ หรือสองคืบก็ได้นะครับ ตัดไปก่อนนะครับ เพื่อจะไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะผมตัดไปแล้วนะครับหนึ่งกิ่ง อ่า อันนี้กิ่งที่สองเอาผมตัดตรงนี้นะครับ อ่า กิ่งนี้มีลูกนะครับ ก็มาเอากิ่งนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เลือกกิ่งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันต่อนะครับ ว่าจะชำยังไงนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมตัดกิ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีดินนะครับ ดินเป็นดินร่วนนะครับ รดน้ำไว้พอประมาณนะครับ แล้วก็กำดูนะครับ ก็ประมาณปั้นเป็นก้อนได้นะครับ แล้วก็บีแล้วก็แตกเป็นขุยเป็นขุยแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแก้วพลาสติกครับ แก้วพลาสติกใสนะครับ ขนาดไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลือกใช้ มีน้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วแต่คนจะเลือกใช้นะครับทำเองก็ได้นะครับ แล้วก็มียางรัดนะครับ แล้วก็มีมีคัตเตอร์นะครับ แล้วก็มี ก็แช่ไว้นะครับ ผมลองหลายๆแบบนะครับ แบบไม่ ผ่ากิ่งก็ไม่แบบไม่ผ่าก็คือตัดตรงๆก็มีนะครับบางต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ บางใบผมก็เหลือให้มันมีเยอะนะครับมีเยอะใบเยอะ เหยียบลงไปตรงๆนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก็ เสร็จไปแล้วนะครับอีกขั้นตอนหนึ่งอีกขั้นตอนสำคัญนะครับก็คือการนำถุงนี่นะครับมาครอบต้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกลงก่อนนะครับ ก็คือ การทำควบแน่นนะครับ ทำเสร็จนะครับก็คือเราจะไม่ได้รดน้ำนะครับ ทิ้งไว้ในที่ โดนแสงแดดพอรำไรนะครับ การครอบ ก็อย่าให้ถุงมันเป็นรูแล้วกันนะครับทำ ต้นก็อย่าให้ขยับนะครับกดให้แน่นนะครับกดให้แน่น อย่าให้ลำต้นมันขยับไปมานะครับให้มันแน่นไว้ อ่าเสร็จแล้วครับก็ใช้ยางนะครับยางรัด นะครับ ยางรัดนะครับ ใช้สักสองเส้นนะครับสองเส้นหรือสามเส้นแล้วแต่เรานะ เสร็จแล้วนะครับก็ ดึงขึ้นครับ ดึงให้มันขยับขึ้นนะครับ นี่นะครับ ให้มันมาล็อกอยู่ตรงนี้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่า นี่นะครับ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หนึ่งถุงหนึ่งต้นนะครับก็ ทิ้งไว้ประมาณ อ่าสักยี่สิบหรือถึงหนึ่งเดือนนะครับก็มาดู ดูว่ารากมันออกหรือยังนะครับเก็บไว้ก็ตรงที่มันโดนแสงแดดพอรำไรนะครับ โดนแสงแดดก็คือประมาณตอนเช้านะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับกดตรงนี้ให้แน่นนะครับ ตกกดตรงโคนให้แน่น อ่าสังเกตนะครับก็คือ อ่าลำต้นนะครับจะมีสีเขียวนะครับ ใบเขียว ไม่แก่มากนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับทำให้มันเสียทุกต้นนะครับแต่จะทำให้ดูสองต้นนะครับ โอเคนะครับ ยางนะครับหนังยาง ไม่มีการเจาะรูนะครับแก้วไม่มีได้เจาะรูนะครับ เส้นพอนะครับ ก็ดึงขึ้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เช็คความเรียบร้อยนะครับ รอบต้นนะครับก็ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็อย่าลืมมาติดตามนะครับกับผมคุณนนท์การเกษตรนะครับที่เหลือนะครับก็จะทำให้เสร็จนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับมากดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องเงินล้านการเกษตรเพื่ออนาคตด้วยนะครับขอบคุณครับ